สวัสดีครับ ผมสายัณห์ ทองสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 พฤษภาคม 2565 กันแล้วครับ ตอนนี้ <coughs> เราอยู่ที่พระประแดงครับ ตรงหน้าประตูงานนะครับ กทม. นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ เราจะพาชมบรรยากาศในงานนะครับ ตรงนี้คือมิกเฮาส์นะครับ สวัสดีครับ อาจารย์เหลื่อม คนพิบูล สวัสดีครับ ตรงนี้คือมิกเฮาส์นะครับ มิกคืนนี้เราใช้ของไมดาสนะครับ โปรวัน นี่คือแผนกจอครับ ตรงนี้ทีมไลฟ์สดนะครับ แรงไลฟ์สดผ่านเพจนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนเพจครับผมนี่ครับ สวัสดีครับผม โอ้ มื้อนี้ใส่กล้องจักตัวครับมื้อนี้ครับอาจารย์
มี 10 ครับ มื้อคืนใส่ 10 เพื่อนครับอาจารย์
10 เพื่อนครับ
แต่ว่าใส่ได้สี่ตัว
<laughs>
มันคลื่นรบกวนไหมครับ
โอ้ คลื่นรบกวนหลาย มันคลื่นใกล้สถานีสนามบินเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้ ครับ
โดรนก็บินมาได้
ภาพชัดเจนครับ มื้อแลงครับ <coughs> เอามาเบิ่งบรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับ นี่คือบรรยากาศในงานสามแยกพระประแดงครับ เขตครับผม กทม. ครับ สวัสดีครับผม ทักทายกันครับผม สวัสดีครับ จอห์น สุขสำราญครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ เราจะพาชมบรรยากาศ เครื่องเสียงเวที แสงสีเสียง การเตรียมพร้อมของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้ตัวเศร้าแน่นอนครับผม สวัสดีครับ แชร์แล้วครับ ขอบคุณมากครับ จัด EDM นะครับ เนี่ยครับ คลายเครียดครับ เดี๋ยวเพิ่นปั่นไฟอยู่ 5 โมงแลงครับ ตอนนี้ทีมงานไฟแสงสีกำลังประดับไฟแสงสีครับ ไฟแสงสีเป็นไฟแสงสีของวงเองเลยครับ สวัสดีครับ นอตตี้กะล่อนครับ สวัสดีครับ สุริยา เพียรคุ้มครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้ทีมงานไฟแสงสีกำลังติดตั้งไฟแสงสีกันแล้ว พี่น้องครับผม ตอนนี้เราไลฟ์สดที่เพจเฟซบุ๊กนะครับ สายัณห์ อุบลสายัณห์ซาวด์ 199 เกียรติภาพยนตร์ครับ โอ้ ภาพยนตร์ก็เกียรติครับ อย่าลืมส่งกำลังใจให้นะครับ นี่ครับ เบิ่งตู้ลำโพงครับ ตู้ลำโพงชุดนี้ใช้ของวาเทคไปเลยครับ เราจะพาเบิ่งบรรยากาศด้านหลังเวที ยังมีคนคอยรับใช้นะครับ ทักทายกันเรื่อยๆ ครับผม ตู้โลของเฮาก็ใส่ข้างละ 24 ครับ เสียงกลางข้างละ 12 ครับ สวัสดีครับ อนันตชัยครับ คำปัญญาครับ สวัสดีครับ ชัชวาล ภักดีครับผม FC ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม เดี๋ยวพาชมด้านหลังเวทีนะครับ เบื้องด้านหน้าเวทีครับ นี่ครับ ผู้สนับสนุนนะครับ สวัสดีครับ หัวใจศิลป์ครับ สวัสดีครับ อีสาวเสียงอ้อนครับ ตอนนี้ไฟแสงสี หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังติดตั้งครับ ตอนนี้ครับ กำลังติดตั้งครับผม นี่ครับ ขอบคุณ FC เพิ่น โอ้ย เพิ่นเอาเครื่องดื่มมาให้ครับ ผมจะนอนบ่หลับเลยตอนนี้ กินกาแฟไปหนึ่งป๋องครับผม สวัสดีครับ ป้าบอย ไม่เอาไหน สวัสดีครับ FC ครับผม สวัสดีครับ ฮักแพงแพงหลายครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาเดินเลาะหลังเวทีครับนี่ ตอนนี้ไฟเซตข้างๆ ครับ เป็นไฟฟ้าของตีนำพาครับผม ทั้งระบบเลยครับ มันมีบันไดขึ้นครับ สร้างบันไดขึ้น สวัสดีครับ FC ครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ FC สาวน้อยแพงๆ บ่ครับ ตัวนี้เป็นไฟซิตี้คัลเลอร์ครับ กำลังจะเอาขึ้นครับ กำลังเซตระบบไฟ มื้อแลงอลังการงานสร้างครับ ไฟแสงสี ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา เหมือนกับไฟซิตี้ครับ เรียงกันเป็นแถวๆ เลย ปลอดภัยครับ บ่มีฝนครับ นี่กำลังเซตระบบคานไฟครับ แสงสี กับบรรยากาศในงานครับ นี่ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ตอนนี้เราไลฟ์ที่เพจอุบลสายสาว 1997 ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวพาย่างชมไปเรื่อยครับ บรรยากาศการทำงานของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม เฮ้ย อ้ายจังใส่เสื้องามแท้อ้าย โอ้ ใส่แล้วหล่อแล้วเจ้าเนาะ อู้ หล่ออีหลีเจ้า
หล่อแน่ หล่อแน่
<laughs> สู้ๆ ครับผม นี่ครับ ไฟแสงสีก็ใหม่ สายไฟทุกอย่างใหม่เบิด
มาใหม่ใหม่เด้อนี่
เอามาใหม่อีกบ่นี่
มาใหม่เด้อ
มีใหม่อีกล่ะ
ใหม่มื้อนี้แกะกล่อง
แกะกล่องนี่ครับ
อันนี้ 29
29 บ่นี่
อันนี้ 25
โอ้ 25
29
โอ้ สโมกอีกแล้ว มากหลาย สโมกหยังก็ตาหักอีกสโมก แต่ควันอับปีชิบหายเลย คุณมุกตัวหากนี่ ควันไหลอยู่ไง เอ้า อาจารย์โอเล่ครับ นี่ครับ อาจารย์โอเล่ครับ โอเล่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เดินระบบครับ เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
พร้อมเช็คซาวด์ครับ
เฮ็ดเองบ่นี่
ครับ
เออ มันอยู่ตรงระหว่างนี่นะ มันยังกับที่นี่ อย่ามันมาไกลเด้อ นี่ครับ อาจารย์ข้างนอกนี่ คนดังแน่ คนดังแน่ อาจารย์ข้างนอกของมือ
ผู้สาวมาหอมแก้มเพิ่นอยู่ ผู้สาวสิมานำมาอยู่
เจ้าไปอันออกงาน เจ้าสิกลับมาอยู่สาวน้อยเพชรแพงอีกอยู่บ่นี่ เราคิดฮอดมวยมินิ 11 เรา กองก็ตั้งเรียบร้อยไว้แล้วครับ ห้วยบักปอก็สิเฮ็ดเวียกอะ
จงไว้อยู่
ครับกอง เด็กชายสายัณห์น่ารัก สวัสดีครับผม <laughs> เอฟซีตัวเศร้าครับผม กับบรรยากาศในงานครับ ไมค์ลอยเฮาเปิดไว้ที่หัวหน้า มันอับเด้ เปิดระบายอากาศไว้ มันยังค่อยมีปัญหา ไม่เปิดอับ เปิดไปเลย มันอับ พอเปิดฝาไว้ มันเปิดเครื่องมันเด้ ไมค์ลอยที่ใช้ครับ นี่ครับ ต่อมาดูเครื่องเสียงครับ คอร์สแล้วครับ เราใช้ของมานี่ครับ ใส่แต่กล้องคือบ่ชัดแท้ คือมั่วแท้กล้องก็ได้ โอ้
ไปไป
วันนี้ DPA 260 FR ครับ ไมค์ลอยเราใช้ของกิฟนะครับ กิฟแปดตัวเลยครับ สเตจบ็อกนะครับ เราใช้ไมดัส DL 251 นะครับ power bank เราใช้ของออบิทนะครับ power plug เราใช้ของวาเทค แอมป์ครับ มอนิเตอร์ อาร์ค 1 ฮอตอาร์ค 8 SAE ครับ ตัวนี้สันกลอง ตัวนี้เครื่องไมค์ของวัดศิวดลครับผม นะครับ มันมาเบิ่งตรวจงาน โอเคป่ะครับ เครื่องเสียงครับ
โอเคครับ เยี่ยม
โอเคครับ ไม่ได้วิธีตั้งเครื่องเสียงใส่ก่อนครับ
ไอ้ร้านพีวิทย์ไฮเปอร์ครับ
โอ้ ร้านพีวิทย์ไฮเปอร์ป่ะครับ
สุขสวัสดิ์ 76 ครับ
โอ้
76 แวะไปกินได้ครับผม
ครับ เดี๋ยวสิแวะกินนำได้ครับเด้อ
ได้ครับ ได้ครับ
ครับ นี่เครื่องเสียงมีเท่านี้นะครับ
พี่อางาม
โอ้ ผมไปบ่ได้ครับ เมียผมมานำ
หลังไมค์เลย ปิดไล่ ปิดไล่
ครับ นี่คือสายสัญญาณทุกอย่างครับ ตัวนี้คือตู้เบส มอนิเตอร์กลองครับนี่ครับ ซับเบสก็เป็นของวาเทคคนนี้ครับ นี่ด้านหลังเวทีครับ เหลือสภาพยางเมืองครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่รถแม่สุภาพ ตอนนี้เบิ่งเครื่องเวทีก่อนครับ นี่ครับ ดูเวที อยู่บนเวทียังมีคนคอยรับใช้ มาแล้ว มาแล้ว เสียงแซวแซว สวัสดีครับอาจารย์ปาน มื้อใดหน่วย 11 ออกงานนี่ มี 11 ออกงาน เนี่ยจากอาจารย์ก็นอจักบาทได้ไปอาบน้ำ โอ้ย เราบ่สิไปครับ นี่อาจารย์ โอ้ อาจารย์ยะใส่เสื้อใหม่ โอ้ ท่าทางอาจารย์ยะ ไฟก็ใหม่ เสื้อก็ใหม่ นี่ทีมงานหม่องเครื่องเป่าครับ นี่คือไฟยังสีใหม่บ่ได้ครับนี่ครับ หลอดไฟใหม่เบิด บีมใหม่เบิดเลย ระบบทุกอย่างใหม่เบิด ต่อใหม่เบิด ของสาวน้อยเพชรแพงครับ อลังการงานสร้างอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราไปเบิ่งอาจารย์ยะมาสเตอร์ดีไซน์ มันกำลัง นะครับ กล้องหลังก็สิใส่บีม สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มมือกลองลำโดมมิวสิกครับ สวัสดีครับอาจารย์หนุ่ม ช่วงนี้ยากครับ สาวน้อยเพชรแพงอยู่ครับ <laughs> เดินสายกับสาวน้อยเพชรแพงอยู่ อันนี้ครับอาจารย์ยะมาสเตอร์ดีไซน์
บ่ได้ซื้อปลั๊กสามตามาเลย
ฮัลโหลพี่ ทำไมไม่
<laughs> นี่ครับบั้งไฟครับ ไฟที่ดอกลำโพงวะนี่วะ ดอกลำโพงบ่ครับ โอ้ 400 วัตต์ครับ เป็นไฟวอร์ม
เอ้า ไฟ 5W ว่าไงพอ
บีมครับ ตีนำพา โอ้
โอ้ ร้อยไทยดีซีไป
นี่ครับ เสี่ยนนท์ครับ เจ้าของวง หัวหน้าวงครับนี่ครับ เจ้าของวงสาวน้อยเพชรแพง คำคมผมอาจสิบ่เสียบ แต่บักเขียบมันคือน้อย เอาคือห้องไหนครับ
ผมมีไฮ่มีแต่นา
เอาคือห้องไหนครับ
ผมมีรถซุปเปอร์คาร์
อ้าว
ผมมีแต่ไฮ่มีแต่นา ผมก็ฟังทุกมื้อเนาะ
แม่นบ่ครับ
แม่น
ว่าสิหาเพลงใหม่มาบอกไงนี่
ผมยี่ร้องได้แล้วนี่ครับ
ออกจะได้ห้องไหนวะ โอ้ย
ครับ
อย่าว่า มุกเก่าอีกแล้ว
ผมก็แล้วบอยอย่างก็เอาไม้ขึ้นให้ผมได้ไหม
คำคมผมอาจสิบ่เสียบ แต่บักเขียบมันคือน้อยนา ผมบ่มีดอกซุปเปอร์คาร์ ผมนั้นก็มีแต่ไฮ่มีแต่นา สาวกับไอ้สิบ่ให้มีน้ำตา เอฟซีตัวเศร้าครับผม
พ้อกันแล้ว พ้อกัน
อย่าลืมด้วยครับ เรื่องมื้อแลงครับ มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ที่พระประแดงครับผม
สามแยกแล้วนะครับ
สามแยกพระประแดงครับ มาฟังเครื่องเสียงตวบซ่าครับ ตวบซ่า
มื้อแลงเปิดได้เต็มที่เลยครับเนาะ
ครับ
เปิดเต็มๆ แล้ว เดี๋ยวทั้งพูดก็มาบอกในรถนั่นน่ะ
พูดเปิดได้บ่ได้ครับ ตอนนี้ผมเซ็ตระบบมาคือให้ดังแต่ข้างในครับ ข้างนอกบ่ออกครับ
ครับ
ผมล่ามโซ่ไว้อย่างดี เสียงบ่ให้ออกไปครับ
นี่เอาอันนี้มาใส่กันเดี๋ยวมันสิพอดี
น้ำมันใจต้องใจถึงเจ้า
โอ้ย คือกันแล้วบัด
ได้ยินเสียงอยู่ข้างหลังอาเขต แม่นบ่ครับผม เนี่ยก็รอเวลาครับ รอเวลาไฟสีมันบ่ได้จักเทื่อ ไฟสีก็ได้ อาจารย์ยะ เอาไว้ไฟสีสีแล้วนี่ เดือน 2 เดือน 6 โมงแลงแล้ว บ่ได้เดือน 3 ทุ่มเด้ อาจารย์ยะ ถุมวงก็แล้วแต่เว้นครับ นี่เครื่องปั่นครับ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บรรยากาศดีครับ ร่มเย็นดีครับ สบาย สถานที่กว้างขวางครับ มาให้กำลังใจเลยครับเด้อ สาวน้อยเพชรแพงมื้อแลงครับผม อย่าลืมมาให้กำลังใจเด็กชายสายัณห์น่ารักด้วยนะครับผม
วิจัย เขาวิจัยไว้แล้วว่าสายตรง
พวกขี้นี่ วิจัยผิดพลาดตลอดนะเจ้า พูดไปหาบอก
มือกลองเนี่ย อาจารย์ ลูกรักเจ้ามากหลาย มือกลองแล้วมันเรียกไป
นี่ก็ไฟยิงข้างอีก เพิ่นไฟยังตะกบ ไฟบักตะกบ สี่ตา ไฟครอบ แล้วก็บีม บีมทั้งโค้งตู้อีกครับ โค้งตู้อีกกลางสอง เอาไว้แย่งกระเทยครับ แย่งกระเทยเต้นจังเร้าใจครับ ตู้เบสครับ เครื่องปั่น 220 กิโลเมตรครับ ต่อชั่วโมง <laughs> ขอโอกาสแน่เด้อ นี่ครับ จอ LED ทั้งด้านข้างครับ เอ๊ะ วันนี้ขึ้นเวทีเล่นตลกด้วยครับ แก้ว เล่นตลกบ่ได้ครับ เพราะว่าบ่โจแล้วว่าให้ผมนี่เป็นพระเอกได้อยู่ แต่ว่าเป็นตลกบ่ได้ นี่ถามแล้วเบิ่งเรียบบ่เชื่อนี่ แม่นบ่ ถ้าผมเป็นตลกบ่คือแม่นบ่
บ่คือครับ ต้องเป็นพระเอกครับ
เออ ต้องเป็นพระเอก เห็นบอกผู้ใดก็บอกเลยครับ มันมวยธรรมดาเลยครับ ผมเป็นพระเอกลิเกนะจ๊ะ บ้านอยู่บางพระหนองมน ผมเป็นพระเอกลิเกคนจน สวัสดีครับพี่หน่อยครับ กดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กชายสายัณห์น่ารัก สวัสดีครับอาจารย์นักดนตรีครับ สวัสดีครับ อาจารย์นักดนตรีเครื่องเป่าครับ โอ้ ใส่เสื้องามครับ เบิ่งเสื้อ เบิ่งเสือครับ โอ้ ใส่เสื้องามเนาะครับเนาะ
ครับ ไอ้ตาดันครับ ไอ้ตาดัน
ไอ้ทารันทำไมครับ
ไอ้ตาดันครับ ไอ้ตาดัน
บ่ไหนบ่ครับ
บ่
เดี๋ยวพาบอยาบ้ามาก่อนครับ ต้องบอกปอมาก่อนครับ ปอบ่ได้เห็นเสือครับ โอ้ เสืองามครับ
ขออีกผืนนึงนะครับ เบอร์ L
ครับ นี่เป็นที่ระลึกครับ พ่อเลย
ของไอ้ทารันครับ ของไอ้ทารัน
ครับผม
แฟนคลับ FC ครับ
เล่นเสียง เล่นดนตรี โอ้ เล่นตลกแทนยายตื่นเนี่ย โอ้ ยายตื่น หมอศิลาผมครับผม <laughs> ยายจืนคือมาครับ ยายจืน
ให้เป็นพระเอกใครเนี่ยเนาะ
ยายจืนคือมาครับ
อันนี้เราเป็นไปทางไหนดู เราเป็นอีหยังดู บ่รู้คือกัน
เอ้า ปอยาบ้ามาเลย มันจับมึงเนี่ย มันแจ้งจับมึงเนี่ย มึงระวังเด้อ ตำรวจมาจับมึงเนี่ย เออ
โอ้ ญาตินี่เนี่ย ญาติบอก
พี่น้องเครื่องชั่วโมงอาจารย์โอเล่
รอเพิ่นปั่นไฟครับ เพราะตอนนี้พร้อมแล้วครับ
ผม
ทางเครื่องเสียงพร้อมแล้วครับ
แต่ว่าเคียบมันคือ
อ้าว
ผมบ่มีดอกรถซุปเปอร์คาร์ ผมมันมีเป็นไทยอยู่แต่นา
<laughs> อ้าว ติดเสื้อแล้วเว้ย ติดเสื้อ ติดเสื้อแล้ว
ติดเสื้อแล้วครับ
ห้องนู้นแล้วจะห้องไหนน้ำน่ะ พระแวม พระแวมตัวเถียวมานั่น ปรับคือกันตัว พระแวมตัวเถียวมาใส่วอเทคกัน ปรับมันคือกันเด้อ เป็นปรับมันคือกันเด้อ มันหาตอนร่องมันหาแล้วว่ามันจุลมุน จะต้องเช็คเองบ่ทุกอย่างในต่อไปนี่ ไม่ทราบยาบ้าไว้ได้ มันบ่ให้ซอยได้ คือมันได้แต่มือดีมือ มึงไปลักไฟมายาบ้านี่ มึงเอากูมาหยังอ่ะ
โอ้ย เพิ่นแห้งเนาะ
บักอู้ตัวนี้ โอ้ย อู้หยังครับ อู้กัน อู้งาน
หมายถึงคน
ครับ อ้าว เพชรนอนน้อยแต่นอนนะ นี่ครับ สาวน้อยเพชร เพชรหยังเกาะ เพชรเสิงสาง สวัสดีครับ เครื่องปั่นไฟแห้ง สายใจดีครับ
เพชรกระเทยสวย
อย่างกันเนาะ ปั่นไฟของชั่วโมง
5 โมง ทำเสียนนท์ครับ เครื่องปั่นเสียนนท์ เอาเลยบ่
เสียนนท์ เสียนนท์ ปั่นไฟตอนไหนนี่ เครื่องเสียงพร้อมไหมนี่
ปั่นได้ตลอดเลยครับ
เขาได้ถึงมึงแน่ได้บ่ได้ 3 ทุ่มได้
ใช่แล้วครับ
ทีมงานทุกคนครับ ทีมงานทุกคน
ขณะนี้เวลา
ขณะนี้เวลามัน 14 15 โมงแลงไปแล้วนะ
14 15 โมงแลง
เขาเล่น 6 โมงแลงได้ บ่ได้เล่น 3 ทุ่มได้
ผู้คุมมาแล้ว ผู้คุมมาแล้ว ผู้คุม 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 ผู้คุม
ทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ สมหมายจะร้องกำเพลงเบาๆ อาทิตย์จะร้องกำเพลงเบาๆ แฟนจะ เอา สวัสดีครับไอ้ โอ้ จานหนึ่งตำรวจมาเว้ย
บ่แม่น
ทหาร ทหาร
ผู้คุม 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 ผู้คุม
เอารถแห่ของอาจารย์มารับสั่งให้ครับ ปิดวิกครับผม โอ้ รถแห่ผมมา มันมาสิได้เปิด ผมบ่มาสิได้เปิด มันดังสู่เราอะไร นี่ครับ คนดังครับ ผมติดตามแล้วตลอดเลยครับ นี่ครับ
จังหวะคือใจเขาว่าคนดังครับ
ครับ พอเห็นเขา เห็นอันเสียนนท์ไปดังไฟ แต่
เจ้าเคยเห็นเอียนบ่
ฮะ
เอียน
เอียนกับปลาไหลเดียวกันบ่
แม่นอันเดียวกันว่า มื่นบ่ มันมื่นบ่
มันมื่น
อันนี้เอียนทาน้ำมันบ่ได้ครับ จะไปได้เบิด คุณบอกคุณเจ็ด
แต่ขนาดว่าบ่ทาน้ำมันก็จับยากแล้วครับ อันนี้ทาน้ำมันนี่ไปบ่ได้เลยวนตัวไป
สั่นดอกหวา บอดมา บอดมา
ปั่นเสร็จตลอดเลยบ่ครับนี่ครับ
ได้เลยครับ
ตอนจักโมงเนี่ยตอนนี้ จักโมงเลยอ้าย
5 โมง เจ้าเฮ็ดไว้แล้วไว้แท้ ผมก็ 4 โมงไหม
โอ้ 4 โมงครึ่งซะเนาะ ปฏิวัติแดกเปลืองน้ำมันเพิ่น ไม่หรอก กันปฏิเวนมันสิ ผมสิบอกไม่ว่าแล้วเสีย
นั่นล่ะ ผู้ปั่นไฟ ยามลูกพี่อยู่นี่ ปั่นซ่าซ่า ยามลูกพี่มาอยู่ 4 โมงปั่นแล้ว
นอนเวลาครับ พอก็ 4 โมง 4 โมงครึ่งยังปั่น
เออ
ยามลูกพี่มาอยู่ ปั่นแต่บ่าย 3
มันปั่นจังได๋ เบิดน้ำมันเทื่อละ 5,000 บ่พอนี่แม่ 6,000 นี่แม่ มันเติมแนวไหนซั่นเนี่ย อันแต่ก่อนน่ะได้ยินเพิ่นว่า
ปั่นมาสายโทรศัพท์
คืน โอ้ย คืนละ 3,500 คืนละ 4,000 เดี๋ยวนี้ปั่นคืนละ 6,000 แม่ เป็นตามีไปหน้าแท้
ปั่นมาสายแบตมือถือครับ
โอ้ แบตเบิด
ครับ
เมื่อคืนเดี๋ยวไปเติม 8,000 เมื่อเช้าเนี่ย
โอ้ย
ซัดไป 6,000 เอง
ที่ได้เฮ็ดระบบเสียงโซลาร์เซลล์ดอกพุ่นน่ะ
<laughs>
แดดแฮงไหล
พันเลย
ครับ อัปเดตครับ เดี๋ยวตอนช่วงลองเครื่องครับ ตอนช่วงลองเครื่องเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้เบิ่งใหม่ครับ ตอนนี้ก็รอครับ รอวันเวลาครับ ต้นสิปั่นไฟให้ครับผม วันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไป สุขสดใส ครับ อ่ะ ปิดคลิปให้แน่ อาจจะปิดคลิปให้แน่
ครับ คลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ